สวัสดีครับ หนึ่งในความสามารถใหม่ของ iOS 18 ที่น่าใช้มากๆ นั่นคือคำสั่งลัดเสียงพูด ให้เราตั้งคำสั่งด้วยคำหรือข้อความของเราเอง เพื่อเปิดใช้งานคำสั่งลัดต่างๆ ที่มีในเครื่องได้ตามต้องการเลยครับ อยากใช้คำสั่งอะไรตั้งได้เลย ไม่ต้องสั่งผ่าน Siri อีกต่อไป เช่น ปิดเครื่อง จากนั้นเราสามารถแตะเพื่อปิดเครื่องได้ ไม่ต้องพูดหวัดดี Siri ก่อนอีกแล้วครับ วิธีการตั้งค่าและใช้งานก็ง่ายมาก ไปดูกันครับ ในหน้าจอ Home แตะไอคอนการตั้งค่า แตะการช่วยการเข้าถึง ในรายการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา เลื่อนไปที่หัวข้อเสียงพูด แล้วแตะคำสั่งลัดเสียงพูด แล้วแตะตั้งคำสั่งลัดเสียงพูด ในหน้าจอถามยืนยันที่แสดงขึ้นมา แตะดำเนินการต่อ ในหน้าจอเลือกการทำงาน ด้านล่างจะแสดงรายการคำสั่งลัดต่างๆทั้งหมดในเครื่องของเรา ให้เพื่อนๆเลื่อนไปยังคำสั่งที่ต้องการ หรือพิมพ์ค้นหาก็ได้ครับ เช่นในตัวอย่างนี้ผมจะเลือกคำสั่ง brightness สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อปรับความสว่างของหน้าจอไปที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นแตะกำหนดคำพูดที่ต้องการ ในตัวอย่างนี้คือ สว่าง สามสิบ แล้วแตะไป iOS จะให้เราพูดคำสั่งที่เราตั้งไว้ สาม ครั้ง ให้เพื่อนๆพูดไปตามลำดับคำสั่งได้เลยครับ สว่าง สามสิบ สว่าง สามสิบ สว่าง สามสิบ เมื่อพูดครบแล้ว หน้าจอการทำงานพร้อมแล้วจะแสดงขึ้นมา ให้แตะดำเนินการต่อเพื่อสิ้นสุดการเพิ่มคำสั่ง หรือจะเพิ่มต่อก็สามารถทำซ้ำตามขั้นตอนเดิมได้ครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะแตะดำเนินการต่อนะครับ หน้าจอคำสั่งลัดเสียงพูดจะแสดงขึ้นมา ด้านบนจะแสดงสวิตช์คำสั่งลัดเสียงพูด เพื่อให้เราเปิดหรือปิดการทำงานในส่วนนี้ได้ ถัดลงมาจะแสดงคำสั่งที่เราเพิ่มไว้ และคำสั่งเพิ่มการทำงานสำหรับการเพิ่มคำสั่งใหม่ ในหน้าจอนี้เราสามารถแตะคำสั่งแก้ไข เพื่อลบรายการคำสั่งที่เราเพิ่มได้ครับ เราไปลองใช้งานกันครับ ในหน้าจอใดๆ ให้พูดคำสั่งที่ต้องการ การทำงานของคำสั่งลัดจะปรับตามที่เราสั่งตามที่เราตั้งค่าไว้ได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับ ไม่ต้องกดปุ่มอะไร ไม่ต้องพูดว่าหวัดดี Siri ก็สามารถใช้เสียงสั่งงานคำสั่งลัดได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับ สว่าง สามสิบ คำสั่งลัดที่เราตั้งค่าเอาไว้จะทำงานโดยอัตโนมัติทันที ตอนนี้ความสว่างของหน้าจอปรับลดลงมาที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เพื่อนๆที่อัปเดตเป็น iOS 18 แล้ว ไปลองใช้งานกันได้เลยนะครับ สำหรับคำสั่งลัดใหม่ๆในการใช้งาน iPhone เพื่อนๆสามารถดูได้จาก playlist ที่ผมเตรียมเอาไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ และในคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดของคลิปนี้ได้เลยครับ สว่าง สามสิบ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ